อิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทโวจจาจารนสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตโรปุริสตามาสารติสัตถาเทวมนุสย์นังพุทโธภควาติสวากาโตภควตาธโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปะนียโก ปัจจัตตังเวทิตาโพวินยุหิติสุปฏิปันโนปะกวโตสาวกสังโฆอุชูปฏิปันโนปะกวโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนปะกวโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนปะกวโตสาวกสังโฆ ยาติดทางจะตาริปุริสายุคานิอาตาปุริสัพุการาเยสัพพกวัโตสาวกสังโกอาหุเนโยปาวุเนโยทักขิเนโยอัญชริการันโยอนุตรังปุญญะเขตังโรกัสติจินดามณีปิยังมันตังยะสังถาสังโฆนังปะสันติสีเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปักโพตันจะ มหาราชาตาวังมังโปสัตตุโนทีปังกาเลเทโวสุปโพเจท,ทิกินจิเทโวเยสกโกปัชชังทิทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิราพังชนานเยมณีจินดาปิยังจากทนังสัพเพชนาะ,ะหูชนาปิยังมะมะ สัคตวะวาพุทธัตนังโอสถทั้งอุตมังวะรังหิตังเทวมนุษยานังพุธทธเตเชนะโสตินานาสันตุป,ปัตวาสัเพทุข,ขาวุปสเมนตุเตสัก,กตวะวาธรรมัตนังโอสถทั้งอุตมังวะรังปริราหูปัสมานังธรรมะเตเชนะโสตินานาสันติปัตวาสัเพพระยาวุปสเมนตุเตสัก,ก กตัวสังขารตานังโอสะทังอุตตะมังวรลังอาหุเนยังปะหุเนยยังสังฆเตชนะโสตนานาสันตุปัตถวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเตอิติปิโสภควาอังสัมมาสัมพุโตวิชาจารณนสัมปันโนสุกตโรกวิทุม อนุตโรปุริสธรรมะสารถิสัทธาเทวมนุษยานังพุทโธปคาวาติสวากาโตปคาวตา tâm ư sanh thi tiko ác ái kô e hi pàsi kô panhiko bát tang we tita po winyu hi ti su pati pano pa kawato sao akasang kô uju pati pano pa kawato sao akasang kô yaya pati pano pa kawato sao akasang kô sami chi pati pano pa kawato sao akasang kô ยาิจังจัตตาริปุริสายุคานิอัตาปุริสาปุกไรสาพพะกโตสาวกสังโฆอาุเนโยปาเนโยทักิเนโยอัญเชริการณิโยอนุตรังปุญญาเขตังโรกัสติจินดามณีปิยังมันตังยสังถาสังโฆนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจามหาลาชาตะวังมัง โอสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุปโปเซทิกินจิเทโยวเยสกโกปัชชังทัสมิงกินเนวาทัตตายปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาพังชน,นะเยมณีจินดาปิยังจะทะนางสัพเพชนาะหูชนาปิยังมะมะ สักกตวะพุทธรัตนังโอสถทังอุตตมังวาลังหิตังเทวมนุษยานังพุทธะเตเชนะโสตินานาสันตุปัถวาสัพเพทุข้าวูปัสมนตุเตสักกตวะธรรมะตานังโอสถทังอุตตมังวรลังปาริราหูปัสสะมะนังธรรมเตเชนะโสตินานาสันตุปัถวาสัพเพเทยะ ภัยยาวูปัสเมนตุเตสักกัตวาสังฆารัตนาโงสัทัังอุตตมังวรังอาหูเนยังปาวูเนยังสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพโรคาวูปัสเมนตุเต อิติปิโสภะควาอระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตโรภุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโตภะควะติสวาคาโตภะควตาธมโมสันติิโกอาการิโกเอหิปัสิโกโอปะนิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติ สุปฏ so ิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติตังจตาริปุริสายุคานิอัตปุริสัปุคารัยสัภะคะวะโตสาวกสังโฆ เอาเนายโาานยเป้าเนโยทักเนโยอัญชรีกรนิโยอ,อนุตร,รงตังกุญญาเกตรงรังโรกสัสตาติจินดามณีปียังมันตังยงสังทาสังโคนังอุปสันติเสสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสุทธสัตุ โนทิปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัชชังทัสมิงกินเนวาตตาปิยังกันตังสาริปุตโตปวันตุเมสิธิลาพังชนานะเยมณีปินดาปิยังจัตนังสับเพชนาปะหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวะมนุษานังพุทธเตเสนาโสธินานาสันตุปัตถวาสเพตุขาวุปัสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปรลลาหุปัสสะมัณัง ธรรมเตเชนะสโสตินานาสันตุปัตถวาสสเพพยาโวปะเมนตุเตสักตวาสังคารตานังโงสทังอุตตะมังวารังเอาเนยังเปาเนยังสังกะเตเชนะสโสตินานาสันตุปัตถวาสเพโลคาวุปะเมนตุเต